สวัสดีค่ะพี่ใหม่
สวัสดีค่ะน้องออม
แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชม ผู้ฟัง Finder นะคะกับพอดแคสต์ Finder ของเราในวันนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่
วัน
19
พฤศจิกายน
ซึ่ง พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตื่นมาตั้งแต่ 7 โมง เพราะว่า มาดูเชียร์นางงาม
นี่เพิ่งสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะแบบผล
เชียร์นางงาม ใช่ ใช
ออก่ แล้วก็โอ้โห
แอนโทเนีย ใช่ค่ะ ก็สรุปแล้วน้องออมปรากฏว่าแอนโทเนียได้แค่รองอันดับหนึ่งก็ไม่ถือว่าแค่แบบเก่งมากๆแล้วนะคะ
มันควรจะเป็นได้ตั้งรองอันดับหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหเวทีที่เลอค่ามากแล้วก็เป็นคนไทยที่ไม่ได้คือคนไทยไม่ได้เข้าไปในรอบ3คนนี้คือนานมากแล้วใช่ไหมคะ
ถูกถูก จริง นานมาก35ปีได้มั้งเออแบบว่าเอ้ยตอบดีแบบรอบตอบคำถามอะเขาก็ตอบดีมากตั้งแต่รอบ5คนเพราะรอบ5คนอะตอบแนวแบบเรื่อง พวกบูลลี่ในโซเชียลอะไรเงี้ยซึ่งก็ตอบดีมาก แล้วก็พอรอบ3คนเนี่ยก็แอนโทเนียก็ตอบดีมากเพราะว่าตอบเขาถามว่าเออถ้าเกิดว่าอารมณ์เหมือนว่าถ้าเกิดจะเป็นมีผู้หญิงคนไหนแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องไป อยู่แบบใช้ชีวิตของเขาหรือสวมบทบาทเขาเนี่ยแบบจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแอนโทเนียตอบใครรู้ไหมเออมาลาลายูซาไฟ ที่เป็น
โอ้โห
นักแบบเคลื่อนไหวแบบว่าสิทธิมนุษยชนของปากีสถานนะคะที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอะตอนปี2014อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ค่ะ อ่า
ปังมากแต่ผู้ชนะคือนิการากัว
คือได้คำถามเดียวกันด้วยใช่ไหมเอ่ยคือเป็น
คือ คำถามเดียวกันคำถามเดียวกันแต่นิการากัวเนี่ยก็ตอบดีมากเหมือนกันเพราะว่าเขาเลือก
อ่า
แมรี่ โวลสโตนคราฟ ซึ่งเป็นแบบเฟมินิสต์แบบ
ค่ะ
อันดับต้นๆแบบว่าเหมือนเป็นจุดกำเนิดของแบบเฟมินิสต์เลยอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบ ปี1700อะไรเลยอ่ะคือแบบว่าเก่าแก่มากๆซึ่งพี่ต้องขอยอมรับว่าเอาจริงๆพี่ไม่รู้จักมาก่อน
ค่ะ
คนนี้แมรี่แบบวอลสโตนคราฟเนี่ยเออไม่รู้จักมาก่อนคือฟังเสร็จปุ๊บต้องไป Google อ่ะเออเลยทำให้รู้ว่าเฮ้ย เขาเป็นเฟมินิสต์แบบว่าตัวแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วก็เป็นคนเขียน พวกเขียนบันทึกเกี่ยวกับแบบ French Revolution ซึ่งแบบ แล้วก็คือเป็นต้นตำรับของเฟมินิสต์เลยไม่แปลกใจว่าโอเคทำไมนิการากัวได้แต่ก็เสียดายเพราะว่าพอฟังคำถาม พอฟังคำตอบแอนโทคิดว่ามงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยพอเจอนิการากัวตอบสุดท้ายก็แบบเออเริ่มไม่มั่นใจแล้วเออ
อืม
ก็สุดท้ายเราก็ได้รองหนึ่ง
ว่าแต่ เราได้รองหนึ่งค่ะแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าเป็นพอดแคสต์ของ Finder มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแน่ๆเลยแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของการประกวดนางงามนะ ออมเชื่อว่า
ใช่เพราะว่า
มัน เกี่ยวข้อง
ตอนแรกนะพี่เก่งไว้ว่า ยังไงเนี่ย คุณแอนจักรพงศ์ของ JKN เนี่ยก็ต้องให้มงกับแอนโทเนียโพซิลเพราะว่าตอนนี้คุณแอนจักรพลคือแอนจักรพงศ์ของ JKN เนี่ยนะ JKN น่ะตอนนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการขอฟื้นฟูกิจการนะคะกับศาลล้มละลายกลางหมายความว่า
ค่ะ
ยังสามารถดำเนินกิจการได้แหละแต่เข้าสู่กระบวนการเพื่อที่จะคุยกับเจ้าหนี้ว่าจะมีการตกลงจ่ายอะไรยังไงแล้วคือคิดดูถ้าเกิดว่าเอาแอนโทเนียมง เป็นมง3ของประเทศอ่ะแล้วกลับมาในประเทศอ่ะเฮ้ยเขาเอาแอนโทเนียแบบไปขายอะไรได้เยอะมากอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ ขายเรื่องแบบว่า tourism หรือเขามีเพราะว่าพี่เข้าไปดูในหน้าเว็บของเขาเนี่ยเขาบอกว่าMiss Universe Organization เนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือนทำขายน้ำดื่มทำขายทัวร์ขายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าได้แอนโทเนียมามันจะสามารถ แบบช่วยเหลือสถานการณ์เขาได้มากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ล่าสุดนะคือพอมันมีข่าวเรื่องที่ว่าเขาต้องไปฟื้นฟูกิจการอย่างนี้ใช่ไหมคะคราวนี้ก็มีบอร์ดของเขาลาออกพร้อมกัน5คนจากทั้งหมด10คนคือออกครึ่งหนึ่งและ2ใน5คนที่ลาออกนะให้เหตุผลในการลาออกว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้รับ
ค่ะ
การเชิญเข้าไปโหวตเรื่องเกี่ยวกับแผนการฟื้นฟูตอนที่แบบ จะขอศาลเพื่อแบบว่าฟื้นฟูกิจการอย่างเงี้ย พอคราวนี้ปุ๊บตลาดหลักทรัพย์ก็เหมือนต้องส่งคำถามมาหา JKN ว่าอ้าว แล้วทำไมมีกรรมการ2คนที่ถึงไม่รับทราบและ JKN จะต้องให้คำชี้แจงภายในวันจันทร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้พี่ก็เลยแบบ
ค่ะ
วิเคราะห์ก่อนหน้าที่จะดูว่าแบบ ยังไงนะแอนนะแอน JKN นะจะรอดได้นะคะก็คือต้องเอาแอนโทเนียมงเท่านั้น แต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่
เศร้า
รองอันดับหนึ่งมันก็ยังโฆษณายังอะไรได้ไหมคะ
มันได้แหละแต่เป็นแบบได้อยู่
อ๋อไม่ได้แบบปังแต่ได้อยู่
ไม่ใช่แบบได้ไม่ใช่ได้เลยได้อยู่
ได้อยู่อ๋อ
คือมันก็ได้อยู่ก็เออสงสารตอนนี้คือสงสาร JKN แล้วว่าแบบ เตรียมตอบคำถามนี่คือไม่ใช่เตรียมตอบคำถามนางงามนะเตรียมตอบคำถามกลตเตรียมตอบคำถามตลาดหลักทรัพย์ก่อน ว่าความ good governance ของคุณยังไงอะไรยังไง คือตอนแรกคิดเลยว่าถ้าเกิดแอนโทเนียได้นะ
ค่ะ
JKN หุ้นขึ้นแน่เลยเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ก็
แล้ว ได้รองอันดับหนึ่งนี้ยังจะน่าจะขึ้นอยู่ไหมคะหรือว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้อ่ะไม่กล้าบอกเหมือนกันไม่ชัวร์แต่คิดว่าถ้าเกิดมงอ่ะต้องได้ <laughs> คุณต้องขึ้นแน่เลยแต่ มันไม่มงก็ไม่ชัวร์แล้วว่าตลาดจะตีความไปว่ายังไงตีความไปว่าจะ จะสามารถเอาแอนโทเนียมาใช้งานอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า จริงๆแล้วแบบว่าธุรกิจนางงามมันก็ไม่ได้แบบ profitable มากขนาดนั้นนะเอออย่างล่าสุดที่ ปีก่อนหน้านี้ที่เป็น Miss U ของ USA มงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าเขาแบบสามารถ
ค่ะ
monetize อะไรได้มากขนาดนั้นไม่เหมือนอย่างที่เขาพูดตอนแรกว่าเขาจะเอาทำเป็นอะไรทำชุดชั้นในขายทำอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็ไม่ได้เห็นตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท้ายที่สุดอนาคตของ JKN จะเป็นยังไงนะก็ต้องรอติดตาม ดูอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินจ่ายจริงๆไม่รู้อาจจะต้องโดนบังคับให้ขาย MU ออกจากพอร์ตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ท้ายที่สุดเขาก็ต้องเอาเงินมาจ่ายหนี้อะเนาะอืม
ค่ะแต่ถ้าเกิดทำกิจการต่อไปก็เข้าใจว่าตอนนี้เขาก็ยังมีรายได้เข้ามาอยู่ใช่ไหมคะ
นั่นแหละ ใช่ใช่เขาแต่ว่าคืออันเนี้ยเพราะว่าพี่เองก็ไม่ได้ยังไม่ได้ดูละเอียดนะแต่ดูคร่าวๆงบ JKN มันก็ดูแบบคือเขามีกำไรแต่คือกำไรในที่นี้แต่ไม่มีเงินสดหมายความว่ายังไงหมายความว่า รายได้ที่ได้ออกมาเป็นรายได้ที่แบบ ขายของไปแล้วแต่ลูกค้ายังไม่จ่ายเงินแต่คือเราบันทึกเป็นรายได้รายรับแบบได้บันทึกเป็นกำไรไปแล้ว
ค่ะ เขาเรียกว่า
เออ
unearned revenue หรือเปล่า
ใช่เออหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าหรือเป็นแบบเจ้าหนี้อะไรอย่างเงี้ยเจ้าหนี้การค้าที่เราแบบว่าเหมือนเราจ่ายออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยจ่ายไปแบบจ่ายล่วงหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออคือมัน แบบว่างบกำไรขาดทุนกับงบเงินสดอ่ะมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบว่า มัน balance เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนอะอย่างที่บอกว่าเออรับรู้เป็นรายได้แล้วแต่บางทีไม่ได้เงินก็มีซึ่งคิดว่า JKN น่าจะเป็นแนวๆนั้นแหละ อืม
อืม
เออ
มหากาพย์จริงๆอันนี้ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปเนาะ
เศร้า ต้องติดตามต้องติดตามต้องติดตามแบบว่าข่าวดราม่าเยอะมากแล้วก็เมื่อกี้เห็นข่าวแวบๆว่าคุณแอนจักรพงศ์มีขายหุ้นส่วนตัวออกไปอีกนะคะขายไปประมาณ60ล้านหุ้น ก็ ไม่รู้ว่ายังไงนะคะว่าคุณแอน JKN คิดอะไรอยู่นะคะจากเดิมตัวเองถือประมาณสัก 25%น่าจะเหลือสัก15%ได้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็แอบ
อืม
แปลกๆแต่ก็ไม่สามารถฟันธงอะไรได้ก็เดี๋ยวรอดูรอดูติดตามต่อไปดราม่า
ได้เลยค่ะต้องเป็นเรื่องที่ติดตามนะคะแล้วถ้าเกิดอยากได้ข่าวที่อัปเดตก็เพจดอกเบี้ยสีทองเลยนะคะมีการสรุปไปให้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวติดตามกันวันจันทร์ต่อไปเนาะค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้ ได้เลยได้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้
เลยค่ะสำหรับวันนี้
เราไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งดีกว่าสำหรับรองตำแหน่งรองอันดับหนึ่งเนาะออมว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะแต่ว่าก็เป็นที่หนึ่งในใจคนไทยแน่นอนสำหรับคุณแอนโทเนียคะ
ค่ะ ใช่ จริงจริง่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ใหม่
ค่ะ ค่ะขอบคุณน้องออมนะคะแล้วไงเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ